อย่าพลาดนะ วันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2567 เป็นฤกษ์ดี ไหว้รับดาวพฤหัสย้าย เพียงทำตามวิธีนี้ พลิกชะตาเป็นมงคลยิ่งนัก ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ โดยวันนี้ทางเราขอแนะนำวิธีไหว้รับดาวพฤหัสย้าย เป็นการเสริมมงคลกับดาวคุณธรรมความดี ดาวแห่งบุญกุศล เพื่อหนุนนำให้ชีวิตของเราดีขึ้นกันนะครับ สำหรับดาวพฤหัสนั้น ในเวลาอันใกล้นี้ จะมีการโคจรย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายนนี้ ซึ่งจะส่งผลทั้งดีและส่งผลร้ายกับบุคคลแต่ละบุคคลมากน้อยไม่เท่ากัน ซึ่งดาวพฤหัสหมายถึง ดาวคุณธรรม ความดี บุญกุศล และเป็นดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่งในดาวตรีเทพ ดังนั้นเมื่อดาวใหญ่มีการย้ายราศี ย่อมส่งผลต่อทศวรรษโลกแน่นอน และเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เรามาดูกันว่าจะมีวิธีรับดาวย้ายกันอย่างไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับวิธีรับดาวพฤหัสโคจรย้ายราศี ครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ให้สวดมนต์รักษาศีล เจริญภาวนา ทำแต่คุณธรรมความดี อันเป็นบุญกุศล จงหลีกเลี่ยงการกระทำสิ่งที่เป็นบาป สิ่งที่เป็นของชั่วร้ายต่างๆ ถ้าหากว่าสวดมนต์พระปริตรได้ ก็ให้สวดพระปริตร7ตำนาน หรือ12ตำนานในวันนั้น หรือบางวัดก็จะมีพิธีเพื่อต้อนรับดาวพฤหัสที่ย้ายราศี เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่วันนี้ทางเราจะขอแนะนำวิธีปฏิบัติคร่าวๆ เป็นข้อๆเพื่อให้ทุกท่านปฏิบัติกันได้ง่าย โดยจะมีดังต่อไปนี้ 1. ใส่บาตรให้กับตัวเอง ด้วยการถวายภัตตาหาร หรือของข้าวหวานต่างๆ 2. สมาทานศีล สวดมนต์นั่งสมาธิ เพราะว่าการสมาทานศีลและการสวดมนต์นั้นถือว่า มีอานิสงส์มีผลอันยิ่งใหญ่มากนัก อีกประการหนึ่งก็จะทำให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง สิ่งที่ร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีได้ 3. ถวายสังฆทาน ถวายพระพุทธรูป ถวายผ้าไตรจีวร ข้อนี้แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละบุคคลนะ เพราะการถวายสังฆทานถือว่ามีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ การถวายพระพุทธรูปก็เช่นเดียวกัน ถือว่ามีผลมากได้อานิสงส์มาก 4. ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานด้วยการปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ให้รอดพ้นจากความตาย ความทุกข์ทรมานต่างๆ ก็จะเกิดอานิสงส์ทำให้บุคคลผู้ให้ทานนั้น ไม่เจ็บป่วย ไม่มีโรคภัยร้ายแรงมาเบียดเบียน 5. ถวายยารักษาโรค หรือช่วยเหลือคนยากไร้อนาถาต่างๆ เพราะการให้ยารักษาโรค ถือเป็นการที่ช่วยให้คนหายป่วย ดังนั้น อานิสงส์ที่เกิดจากการบริจาคยารักษาโรค หรือถวายยาต่างๆ ก็จะทำให้บุคคลผู้นั้น ไม่รู้จักความเจ็บไข้ได้ป่วยเลย ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุข หลังจากวันที่ 30 เมษายนนี้เป็นต้นไป ขอให้มีข่าวดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ และในวันดังกล่าวนี้ ทางเราขอแนะนำพระคาถาบูชาดาวพฤหัสบดี โดยให้ตั้งนะโม3จบ แล้วว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโย นิยังเยนะ สังวิหิตารักขัง มหาสัตตัง วเนจาราจิรัสสัง วายามันตาปี เนวะสักขิงโส คันหิตุงพรัมมะ มันตันตี อักขาตัง ปาริตันตัม ภานามเห ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโย นิยังเยนะ สังวิหิตารักขัง มหาสัตตัง วเนจาราจิรัสสัง วายามันตาปี เนวะสักขิงโส คันหิตุงพรัมมะ มันตันตี อักขาตัง ปาริตันตัม ภานามเห โปเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตังโมระโย นิยังเยนะสังวิหิตารักขังมหาสัตตังวเนจาราจิรสังวายามันตาปีเนวะสักขิงโส คันหิตุงพรัมมะมันตันตีอักขาตังปาริตันตัมภานามเห โปเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตังโมระโย นิยังเยนะสังวิหิตารักขังมหาสัตตังวเนจาราจิรสังวายามันตาปีเนวะสักขิงโส คันหิตุงพรัมมะมันตันตีอักขาตังปาริตันตัมภานามเห โปเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตังโมระโย นิยังเยนะสังวิหิตารักขังมหาสัตตังวเนจาราจิรสังวายามันตาปีเนวะสักขิงโส คันหิตุงพรัมมะมันตันตีอักขาตังปาริตันตัมภานามเห สาธุ ให้ท่านภาวนาในวันดังกล่าว5จบจะเป็นช่วงเวลาใดก็ได้นะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ